สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวนะครับ วันนี้คุณคุณลุงไวจะมาสอนวิธีการต่อภาษีรถยนต์นะฮะแบบออนไลน์นะฮะสำหรับรถยนต์ที่อายุไม่เกิน เจ็ด ปี แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่อายุไม่เกิน ห้า ปีนะฮะถ้าใครเกิน เจ็ด ปีสำหรับรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ที่เกิน ห้า ปีนะครับจะไม่สามารถต่อภาษีออนไลน์ได้นะฮะแต่เนื่องจากว่าของลุงไวเนี่ยยังไม่ถึง เจ็ด ปีนะเป็นรถยนต์ เพราะฉะนั้นก็มาสอนวิธีการต่อภาษีรถยนต์ออนไลน์เลยดีกว่านะครับอ่ะเอาง่ายๆ เข้าไปที่นะฮะ Google ก่อนนะเว็บไซต์ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าต่อภาษีรถยนต์ออนไลน์นะครับนะครับก็จะปรากฏนะฮะอ่าลิงก์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับปรากฏในภาพเลยนะฮะขึ้นครับขึ้นมาคำว่าภาษีรถยนต์กรมการขนส่งทางบกนะครับ เราก็คลิกไปที่ ลิงก์ตัวนั้นเลยนะครับ พอคลิกไปที่ลิงก์เสร็จนะฮะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะเป็นประกาศของกรมการขนส่งทางบกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปึ๊บบลาบลาบลาไปนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจเราไปคลิกที่ เครื่องหมายกากบาทด้านมุมบนขวาใช่ไหมครับเพื่อปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ พอปิดหน้าต่างเสร็จนะครับ <coughs> เราก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้นะฮะหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอที่เข้าสู่ระบบนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่มี username แล้วก็มี password แล้วนะก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะแต่คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนไม่เคยชำระภาษีออนไลน์นะครับก็ให้กดไปที่ ตรงลงทะเบียนสมาชิกใหม่นะครับนะลงทะเบียนสมาชิกใหม่กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับโอ้โหตรงนี้ก็จะมีให้เรากรอกรายละเอียดส่วนบุคคลนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับนะถ้าเป็นประชาชนก็ติ๊กไปที่ตรงประชาชนแต่ถ้าเป็นรถของบริษัทจดทะเบียนในนามของบริษัทก็ให้ติ๊กไปที่นิติบุคคลนะฮะหลังจากนั้นนะฮะอย่างลุงไวเป็นประชาชนทั่วไปนะฮะเราก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรา สิบสาม หลักเข้าไปนะใส่ชื่อใส่นามสกุลให้ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็มาใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ที่สำคัญนะฮะในกล่องสี่เหลี่ยมนะฮะที่มีลูกศรสีแดงชี้อยู่เนี่ยฮะ สำคัญนะฮะเราต้องกรอกรหัสผ่านนะฮะแล้วก็ทำการยืนยันรหัสผ่านของเรานะครับ username เนี่ยนะเขาจะใช้เป็นเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะฮะเพราะนั้นรหัสผ่าน เราก็ต้อง ใส่รหัสเข้าไปซึ่งรหัสเนี่ยเวลาเราคลิกเข้าไปเขาจะมีบอกว่าเออจะต้องมีตัวอักษรมีตัวเลขแล้วก็มีเครื่องหมายพิเศษนะอย่างน้อยอย่างละกี่ตัวเขาจะบอกรายละเอียดนะฮะเราก็กรอกรหัสผ่านของเราเข้าไปนะที่คิดว่าเป็นความลับที่สุดแล้วสำหรับเรานะครับ หลังจากนั้น เราก็มาคลิกนะฮะ ใส่รายละเอียดที่อยู่ปัจจุบันของเราว่าเราอยู่ที่ไหนนะบ้านเลขที่อะไรหมู่บ้านอะไรนะฮะ รหัสไปรษณีย์อะไรโอ้ใส่ให้ครบหมดเลยรวมถึงเบอร์โทรศัพท์เบอร์อีเมลนะฮะแต่อีเมลนี่ก็ ไม่ได้ ไม่ได้บังคับนะไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับเราก็ใส่รายละเอียดไปนะฮะถ้าหากว่าเราต้องการ เพิ่มที่อยู่ส่งเอกสารเนี่ยซึ่งมันไม่ตรงกับที่อยู่ปัจจุบันของเราเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปที่อยู่ตรงที่ส่งเอกสารนะครับ ถ้าหากว่าที่อยู่ที่จะให้ส่งเอกสารเนี่ยตรงกับที่อยู่ ปัจจุบันเราก็ติ๊กได้เลยนะข้อมูลก็จะถูกดึงเข้ามานะแต่ถ้าเรา อาศัยอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะต้องการให้ส่งไปอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็กรอกที่อยู่ส่งเอกสารนะครับ ใส่รายละเอียดเข้าไปคล้ายๆกันนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ รหัสรักษาความปลอดภัยไปด้วยหลังจากนั้นก็ให้กดบันทึกนะครับกดบันทึกเรียบร้อยหน้าจอก็จะผ่านมาตรงนี้ครับ เป็นหน้าจอที่จะเข้าสู่ระบบแล้วนะฮะเพราะนั้นเราก็กรอก username ของเราก็คือเลขประจำตัว สิบสาม หลักนะฮะเลขบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะฮะและกรอกรหัสผ่านที่เรา เซตไว้แล้วเมื่อกี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คลิกนะครับ เข้าสู่ระบบไปนะครับ พอเราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีชื่อสกุลของเราปรากฏนะฮะมียินดีต้อนรับนะฮะแล้วก็ปรากฏชื่อสกุลของเราอยู่ตรงที่ ลุงไวไฮไลท์สีแดงๆไว้นั่นนะลุงไวปิดชื่อลุงไวไว้นะครับนะสีแดงๆตรงที่ลูกศรชี้นะฮะ หลังจากที่เราล็อกอินนะฮะ เรียบร้อยก็จะปรากฏหน้าแบบนี้แหละนะฮะเราก็คลิกไปที่ชำระภาษีรถประจำปีนะครับชำระภาษีรถประจำปีนะครับ พอคลิกเข้าไปนะฮะหน้าจอก็ ปรากฏแบบนี้นะฮะ มีสองแบบนะฮะอันแรกก็คือชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ต ช่องที่สองก็คือตรวจสอบผลการชำระภาษีเปลี่ยนช่องทางการการชำระเงินนะครับโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้เสียภาษีนะครับก็กดไปที่ ชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับที่ลูกศรสีแดงๆชี้ไว้นะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับหน้าจอก็จะปรากฏเป็นแบบนี้นะครับนะ แต่ของลุงไวเนี่ยสังเกตไหมครับลุงไวเคยชำระภาษีประจำปีผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วสองคันนะฮะเพราะฉะนั้นรายละเอียดของรถของลุงไวก็จะปรากฏนะฮะสองคันเลยอยู่ด้านล่างนะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนไว้ก่อนไม่เคยชำระ ภาษีรถยนต์ ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์มาก่อนนะฮะเราก็ ขึ้นดูไปดูด้านบนนะฮะเราต้องไประบุประเภทรถของเรานะฮะถ้าเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนเราก็ติ๊กไปเลยนะครับจังหวัดที่เป็นทะเบียนรถที่เราจดทะเบียนไว้จังหวัดไหนอย่างของลุงไวกรุงเทพมหานครก็ใส่กรุงเทพมหานครเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ใส่ทะเบียนรถของเรานะฮะ ใส่เละใส่ไปให้ถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนรถนะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะ กดไปที่ลงทะเบียนรถนะครับ อ่ะพอกดไปที่ลงทะเบียนรถนะครับ อ่าก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะครับอ่ะประเภทของรถเราก็ใส่ไปประเภทของรถเป็นรถอะไรรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินรถ รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งก็ใส่ไปจังหวัดไหนทะเบียนรถอะไรใครเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ผู้ครอบครองก็ใส่เข้าไปนะครับ นะ ถ้าชื่อสมชายนามสกุลใจดีก็ใส่ไปสมชายแล้วก็เว้นวรรคหน่อยหนึ่ง หนึ่งวรรคแล้วก็ใส่นามสกุลนะใจดีนะครับหลังจากนั้นก็กดบันทึกนะฮะระบบก็จะบันทึกข้อมูลของเราเรียบร้อยเลยนะครับ <coughs> อ่า หลังจากนั้น มันก็จะมีปรากฏรายการให้เรานะครับว่าเออเราจะต่อภาษีรถยนต์นะฮะอย่างของลุงไวเนี่ย อ่ะย้อนกลับไปที่ของลุงไวแล้วกันลุงไวนี่มีอยู่แล้วนะฮะรายละเอียดมีอยู่แล้วลุงไวก็ติ๊กไปที่ ตอนแรกลุงไวติ๊กไปที่คันที่หนึ่งเนาะ แล้วก็กดไปหมายเลขหนึ่งเนี่ยลุงไวกดไปปรากฏว่ารถคันนี้ลุงไวใช้มาเกินเจ็ดปีแล้วเพราะฉะนั้น ลองดูนะฮะต่อภาษีได้ไหม นี่ข้อความจากเซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นมาว่ารถยนต์อายุเกินเจ็ดปีจักรยานยนต์เกินห้าปีไม่สามารถชำระภาษีผ่านช่องทางนี้ได้กรุณากรุณาตรวจสภาพที่ตรอและดำเนินการยื่นชำระภาษีประจำปีที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาได้ทั่วประเทศนะครับ เอออันนี้ก็คือคันแรกของลุงไวเนี่ยต่อออนไลน์ไม่ได้เพราะฉะนั้น <coughs> ลุงไวก็เลยไปกดคันเลือกคันที่สองนะครับของลุงไวนะฮะนะพอกดเข้าไปครับโอ้โห แสดงว่ารถยังไม่เกินเจ็ดปีเนาะรถยนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดก็จะปรากฏมาเลยว่าเป็นรถอะไรนะครับภาษี มีพรบหรือยังนะฮะ แต่พรบเนี่ยลุงไวทำไว้แล้วนะฮะซื้อพร้อมกับ ประกันรถยนต์นะฮะเดี๋ยวลุงไวก็จะติ๊กอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันบอกรายการที่ต้องชำระมีจำนวนภาษี สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่าส่งเอกสาร สามสิบสอง บาทมีเงินเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็รวมแล้วประมาณ สามพันห้าสิบหก บาทนะครับ อ่ะ หลังจากข้อมูลตรงนี้ปรากฏนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องกรอก เอกสถานที่จัดส่งเอกสารนะครับอ่ะคลิกเข้าไปเลยนะครับ อุ้ยแต่ก่อนอื่นนะดูนี่ก่อนข้อมูลพรบจราจรเอ่อข้อมูลพรบนะฮะเราซื้อพรบหรือยังนะครับอ่ะเข้าไปดู อย่างของลุงไวเนี่ยลุงไวซื้อแล้วนะฮะซื้อพร้อมกับประกันรถยนต์นะซื้อพร้อมกับประกันภัยรถยนต์ฮะลุงไวก็คลิกไปที่มีแล้วนะครับหลังจากนั้น ลุงไวก็จะมาใส่ ชื่อบริษัทประกันภัยใส่ชื่อเข้าไปนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยเลขที่กรมธรรม์นะฮะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดความคุ้มครองนะครับเนี่ยลุงไวก็ใส่ข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นโอเค ทุกอย่างครบเรียบร้อยเนาะนะครับ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงไวก็จะ กดไปที่นี่ครับ กรอกสถานที่จัดส่งเอกสารนะฮะ กรอกสถานที่จัดส่งเอกสารอ่าคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ นะ อันนี้คือคือลุงไวใส่ใส่รายละเอียดเข้าไปนะว่าพรบมีแล้วนะใส่บริษัทอะไรเลขที่กรมธรรม์อะไรหมดสัญญาเมื่อไหร่นะครับอ่ะกรอกเอกสารเรียบร้อยนะแล้วก็ กรอกรายการเรียบร้อยแล้วก็กรอกสถานที่จัดส่งเอกสารต่อนะครับตึงปรากฏว่ามันขึ้นหน้าจอนี้มา เขาบอกว่าข้อมูลที่ท่านระบุในส่วนของพรบมีผลทางกฎหมายและความคุ้มครองของกรมธรรม์ถ้าระบุข้อมูลอันเป็นเท็จไม่ถูกต้องไม่เป็นความจริงมีผลต่อความคุ้มครองของกรมธรรม์ท่านรับทราบเงื่อนไขและต้องการดำเนินการต่อหรือไม่โอเคเราต้องการดำเนินต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คลิกตกลงไปเลยนะครับ พอคลิกตกลงไปนะครับโอ้โหก็จะมีรายละเอียดข้อมูลของเราขึ้นมานะฮะ โอเค พอมีรายละเอียดข้อมูลของเราขึ้นมานะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดว่าจะให้ส่งเอกสารเนี่ยมาที่ไหนนะฮะ เราก็ใส่เข้าไปเลยว่าจะเอาที่อยู่ตามไหนมันมีให้เลือกตั้งแต่ที่อยู่สมาชิกที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารที่อยู่ของผู้เอาประกันที่อยู่ที่จัดส่งเอกสารล่าสุดหรืออื่นๆนะฮะอย่างลุงไวเนี่ยลุงไวใช้จัดส่งเอกสารล่าสุดเพราะว่า สะดวกดีก็เลยเลือกอันนี้นะครับนะฮะ อ่ะ พอคลิกมาสถานที่จัดส่งเอกสารก็จะปรากฏมาแบบนี้นะครับนะเพราะว่าลุงไวเคยส่งให้เขาส่งมาที่นี่แล้วเพราะนั้นก็ จะ ผ่านไปตรงนี้ได้เลยนะฮะโอเคหลังจากนั้นนะฮะก็เลือกวิธีการชำระเงินนะครับคลิกไปที่วิธีการชำระเงินนะฮะ ลุงไวเลือกเข้าไปและกดเลือกวิธีการชำระเงินนะครับโอเคพอเลือกเข้ามานะฮะลุงไวจะใช้วิธีการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับก็คลิกเข้าไปตรงชำระผ่านบัตรเครดิตที่ลูกศรชี้อยู่นะฮะแล้วกดไปที่ตกลงนะฮะคลิกที่ตกลงนะครับหน้าจอก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเครายละเอียดต่างๆก็จะปรากฏว่า มีค่าอะไรบ้าง กรณีชำระผ่านบัตรเครดิตมีค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบให้ดีว่าข้อมูลมันถูกต้องไหมนะฮะ ตรวจสอบข้อมูลที่อยู่จัดส่งเอกสารว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องนะฮะ เราก็กดยืนยันการชำระภาษีรถยนต์ได้เลยนะครับ พอกดยืนยันเสร็จนะฮะ มันก็จะขึ้น หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาว่าการยื่นชำระภาษีดังกล่าวต้องชำระเงินภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากพ้นกำหนดวันที่ ดังกล่าว ระบบจะยกเลิกรายการยื่นชำระนี้ให้แบบอัตโนมัติ และต้องดำเนินการยื่นชำระภาษีใหม่ หากต้องการยืนยันการยื่นชำระภาษี เอ่อ ท่านต้องการยืนยันการยื่นชำระภาษีหรือไม่ น่า ถ้าเราต้องการยืนยัน เราก็กดปุ่มยืนยันได้เลย อ่ะ คลิกยืนยันไปครับ โอเค บันทึกสำเร็จแล้วนะฮะ อ่า เขาก็บอกว่าสามารถเปลี่ยนช่องทางการชำระเงินได้ที่เมนูตรวจสอบผลการชำระภาษี slash เปลี่ยนช่องทางการชำระเงินนะครับ โอเค อันเนี้ยเราคลิกตกลงไปเลยนะฮะ คลิกตกลงไปเลย พอคลิกเสร็จนะฮะ พวกเรา เราก็ต้องมากรอกรายละเอียดของบัตรเครดิตนะฮะ ที่ใช้ชำระนะครับ อ่า card number ของเราบัตรเครดิตหมายเลขอะไร หมดอายุเมื่อไหร่นะครับ อ่า ธนาคารที่ออกบัตรชื่อธนาคารอะไร นะครับ นะ และประเทศไหนเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่หมายเลข ซี วี วี สอง นะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ท้ายบัตรเครดิตของเรามีเลข สาม ตัวนะฮะ เราก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ให้กด submit นะฮะ submit ตรงที่ลูกศรสีแดงๆชี้นะครับ พอกด submit เสร็จนะฮะ ก็จะมีหน้าต่างบอกรายละเอียดว่า เอ้ย เราต้องจ่ายยอดเท่าไหร่นะครับ นะฮะ จ่ายด้วยบัตรอะไรจะมีรายละเอียดการจ่ายการชำระเงินนะฮะ เราก็กดโอเคไปเลย ถ้าเราที่ดูแล้วมันถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องเราก็กด cancel cancel นะฮะ cancel ไปนะครับ อันนี้อาจจะลุงไวโอเคแล้วกดโอเคนะฮะ กดโอเคซึบนะก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะฮะ บอกว่า Mastercard เนี่ย Secure Code is now processing นะฮะ ก็รอนิดนึงนะฮะ รอระหว่างนี้นะฮะระบบเขาจะส่งเลขที่เลขหมายเลข โอ ที พี มายังมือถือของเรานะครับ โอเค หลังจากได้เลข โอ ที พี ทางมือถือแล้ว เราก็เอาเลข โอ ที พี ของเราเนี่ยไปกรอกลงในช่อง Secure Code นะฮะ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี นะครับ จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ทางมือถือของเรานะ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กด proceed นะฮะ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ กดเสร็จนะฮะ ก็จะปรากฏรายละเอียดการชำระเงินนะครับนะฮะ เราก็ กดต่อเลยนะฮะ กด continue นะฮะ หรือถ้าใครต้องการจะปริ้นเก็บไว้เป็นหลักฐาน จะพิมพ์เก็บไว้เป็นหลักฐานก็ปริ้นสั่งปริ้นไว้ก่อนนะครับ แล้วกด continue พอกด continue เสร็จนะครับ ก็ปรากฏว่า อืม ทำรายการสำเร็จนะฮะ แสดงว่า เราดำเนินการทุกอย่างถูกต้องและต่อทะเบียนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราก็รอรับเอกสารที่กรมการขนส่งทางบกจะส่งตามมาให้เราภายหลังตามที่อยู่ที่เราได้แจ้งไว้นะครับลุงไวหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่อยากไปวุ่นวายในการต่อภาษีที่กรมการขนส่งทางบกนะครับโอเคถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากดูแลกดติดตามลุงไวไปนานๆวันนี้ลุงไวลาไปก่อนสวัสดีครับ